รายงานผลหลังจากการเปลี่ยนชิประบบไฟให้กับ GarminForerunner935 นะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็ชาร์จไฟเข้าที่ 97% แล้วนะครับ กินกระแสไฟชาร์จนะครับ ใกล้จะเต็มแล้วก็ จะแทบจะไม่กินแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ก็จะเต็มนะครับ สายชาร์จของลูกค้าเองปกติดีนะครับนี่นะฮะถอดสายชาร์จนะครับ นี่นะฮะใช้พลังงานแบตเตอรี่ได้ตามปกตินะครับเซ็นเซอร์ heart rate ก็ทำงานนะครับ ตรงนี้ จากตอนแรกที่เครื่องมาก็คือถอดสายชาร์จ เครื่องจะดับทันทีนะครับ ก็ตอนนี้ก็ ชาร์จไฟเข้าได้ตามปกติ ใช้พลังงานแบตเตอรี่ได้ตามปกติไม่ได้เป็นที่แบตเตอรี่นะครับ ก็นำไปจับสัญญาณ GPS ตั้งเวลาเป็นปัจจุบันนะครับ รายงานให้ลูกค้าทราบเรียบร้อยปุ่มเลื่อนลง นะครับ เลื่อนขึ้น ทำงานได้ตามปกติเซ็นเซอร์ heart rate ก็ วัดอัตราการเต้นหัวใจได้ตามปกติพร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับนี่นะฮะก็ส่วนกระจกเซ็นเซอร์ heart rate ที่แตกร้าวนี้ก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ ก็แนะนำว่าให้ใช้เทปใสนะครับ แปะติดไว้แบบนี้นะครับนี่นะฮะ ก็ จะช่วย ป้องกันไม่ให้น้ำเข้านะครับ นี่นะฮะก็ติดไว้แบบนี้ก็จะช่วยได้นะครับ ไม่ได้มีผลกับการวัดอัตราการเต้นหัวใจนะครับ นี่นะฮะ ก็จะช่วยได้ในระดับหนึ่งนะครับ ก็เปลี่ยนเอาบ่อยๆนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เซ็นเซอร์ heart rate นี่นะฮะวัดอัตราการเต้นหัวใจได้อีกครั้งหนึ่งนะครับนี่นะฮะเห็นไหมครับ วัดได้ตามปกตินะครับ ไม่ได้มีปัญหานะครับ ก็แนะนำว่าให้ทำแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็ตรงนี้ ไม่ใช่ปัญหานะครับ ก็แนะนำว่า ข้อจำกัดของการเปิดซ่อมนะครับ ก็คือจะไม่สามารถใส่ลงว่ายน้ำอาบน้ำจุ่มน้ำได้อีกแต่สามารถกันเหงื่อกันน้ำราดตัวกิจกรรมวิ่งปั่นได้ตามปกตินะครับ อันนี้ต่อสายชาร์จมอเตอร์สั่นขึ้นสถานะการชาร์จได้ตามปกติ พร้อมที่จะส่งมอบกลับคืนให้กับลูกค้านะครับ ขอบคุณมากครับ ร้านร็อคลีไบค์ใช้อะไหล่ Garmin แท้ 100%ครับ ขอบคุณครับ